ว่าแต่เฮาใจจดใจจ่อบ่ท้อครับผมเริ่มครับผมทำกระตะเนาะอันนี้ใบใหญ่ครับผมใบใหญ่เนาะ ใบใหญ่พอประมาณครับผมใส่ของได้เยอะครับผม พอท้อบ่ถอยมันต้องเช็ดเองเนาะครับเนาะทำเองทำก็ค่อยๆเช็ดไปครับผมยัง เอาเรียวชาวชีเตอร์ครับผมมือใหม่ก็เห็นเวลาดีกัน ผมเนาะใกล้สิเสร็จแล้วครับผมคือมาเพียงนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับผมถือว่าใช้ ว่าแต่เฮาใจจดใจจ่อบ่ท้อครับผมบ่ขี่รถก็ถอยแล้วครับเนาะจะพึ่งถอยแล้วพี่น้อง ครับผมกำลังแรงใจถอยเนาะพี่น้อง ช่วยกันครับผม อันนี้ไก่ที่เสร็จแต่ก็เอาลวดลายอยู่เนาะครับเนาะ เอาลวดลายเพื่อความสวยงามพออยู่นะครับเนาะ นี่ครับผมวิธีการสานเนาะครับเนาะ สานกับผมมันคอยเป็นไปเนาะพี่น้องเนาะครับผม คอยสานคอยกอขึ้นไปครับผม พ่อได้ครับผมจะห้ามถอยเนาะพี่น้องเนาะช่วยกันครับผมนี่แต่ที่ดีกัน พ่อได้ครับผมจะห้ามถอยเนาะพี่น้องเนาะช่วยกันครับผมนี่แต่ที่ดีกันโอเค สีนี่มาขันเพื่อความลวดลายความสวยงามนะครับเนาะ เริ่มนะครับผมทำกระตะเนาะอันนี้ใบใหญ่ครับผมใบใหญ่เนาะ ใบใหญ่พอประมาณครับผมใส่ของได้เยอะครับผม โอเค สีนี่มาขันเพื่อความลวดลายความสวยงามนะครับนะ เอาสีเดียวลวดๆมันก็อาจจะบ่งามนะครับต้องมีลวดลายจักหน่อยครับผม อันนี้กำลัง ทำลวดลายทำสีครับผม อันนี้กำลัง ทำลวดลายทำสีครับผมที่รถถอยแล้วครับนะจะพึ่งถอยแล้วพี่น้อง ครับผมกำลังแรงใจถอยเนาะพี่น้อง ช่วยกันครับผม โอเค สีนี่มาขันเพื่อความลวดลายความสวยงามนะครับนะครับผมมันคอยเป็นไปเนาะพี่น้องเนาะครับผม คอยสานคอยกอขึ้นไปครับผม ท้อได้ครับผมจะห้ามถอยเนาะพี่น้องเนาะช่วยกันครับผมนี่กาสดีกันเลย เอาทีเดียวล้วนๆมันก็อาจจะบ่งามนะครับเนาะต้องมีลวดลายจักหน่อยครับผม เอาทีเดียวล้วนๆมันก็อาจจะบ่งามนะครับเนาะต้องมีลวดลายจักหน่อยครับผมอันนี้ไก่ที่เทสแต่ไก่เอาลวดลายอยู่เนาะครับเนาะ เอาลวดลายเพื่อความสวยงามพออยู่นะครับเนาะ นี่ครับผมวิธีการสานนะครับเนาะ ตามเอาสี นี้มาขันเพื่อความลวดลายความสวยงามนะครับเนาะ เอาสี นี้มาขันเพื่อความลวดลายความสวยงามนะครับเนาะ อันนี้กำลัง ทำลวดลายทำสีครับผม ว่าแต่เฮาใจจดใจจ่อบ่ทอครับผมเอาสี นี้มาขันเพื่อความลวดลายความสวยงามนะครับนะ ออกจาก กล้องจากพิมพ์มาได้เนาะครับเนาะครับผมนี่ครับผมสารนี่ ของเลี้ยไส้พวกนี้ครับผมนี่ของเลี้ยไส้พวกนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเลี้ยวทุกคนครับผมสวัสดีชาวเลี้ยวชาวชีเตอร์ทุกคนครับผมนี่ที่มา สารกระตาครับผมมีกี้กอครับผม เอาทีเดียวล้วนๆมันก็อาจจะบ่งามนะครับเนาะต้องมีลวดลายจักหน่อยครับผมเอาสี นี้มาขันเพื่อความลวดลายความสวยงามนะครับนะครับผมมันได้ค่อยเป็นไปเนาะพี่น้องเนาะครับผม ค่อยสานค่อยกอขึ้นไปครับผม ออกจาก กล้องจากพิมพ์มาได้เนาะครับเนาะครับผมนี่ครับผมสารนี่ ของเลี้ยไส้พวกนี้ครับผมนี่ของเลี้ยไส้พวกนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเลี้ยวทุกคนครับผมสวัสดีชาวเลี้ยวชาวชีเตอร์ทุกคนครับผมนี่ที่มา สารกระตาครับผมมีกี้กอครับผมถ้าขี่รถก็ถอยแล้วครับเนาะจะพึ่งถอยแล้วพี่น้อง ครับผมกำลังแรงใจถอยเนาะพี่น้อง ช่วยกันครับผม เอาสี นี้มาขันเพื่อความลวดลายความสวยงามนะครับนะ อันนี้กำลัง ทำลวดลายทำสีครับผม ท้อได้ครับผมจะห้ามถอยเนาะพี่น้องเนาะช่วยกันครับผมนี่แต่ที่ดีกัน วันนี้กำลัง ทำลวดลายทำสีครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเลี้ยวทุกคนครับผมชาวเลี้ยวชาวคีเตอร์ทุกคนครับผมนี่คือมัน สารกระตาครับผมกี้กอครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเลี้ยวทุกคนครับผมชาวเลี้ยวชาวคีเตอร์ทุกคนครับผมนี่คือมัน สารกระตาครับผมกี้กอครับผมโอเค สีนี่มาขันเพื่อความลวดลายความสวยงามนะครับนะ พอถอบ่ถอยมันต้องเช็ดเองเนาะครับเนาะทำเองทำก็จะค่อยเช็ดไปครับผมยัง เอาเรียวชาวคีเตอร์ครับผมมือใหม่ก็เห็นเวลานะครับผมมันค่อยเป็นไปเนาะพี่น้องเนาะครับผม ค่อยสานค่อยกอขึ้นไปครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเลี้ยวทุกคนครับผมชาวเลี้ยวชาวคีเตอร์ทุกคนครับผมนี่คือมัน สานกระตาครับผมกี้กอครับผม เอาสีเดียวล้วนๆมันก็อาจจะบ่งามนะครับต้องมีลวดลายจักหน่อยครับผม ท้อได้ครับผมจะห้ามถอยเนาะพี่น้องเนาะช่วยกันครับผมนี่แต่ที่ดีกันหน้าที่รถก็ถอยแล้วครับเนาะจะพึ่งถอยแล้วพี่น้อง ครับผมกำลังแรงใจถอยเนาะพี่น้อง ช่วยกันครับผม ครับผมมันค่อยเป็นไปเนาะพี่น้องเนาะครับผม ค่อยสานค่อยกอขึ้นไปครับผม โอเค สีนี่มาขันเพื่อความลวดลายความสวยงามนะครับนะ ของเราใส่มาทำเป็นกระตานะครับนะ มาทำเป็นตะกร้าครับผม พอถอบ่ถอยมันต้องเช็ดเองเนาะครับเนาะทำเองทำก็จะค่อยเช็ดไปครับผมยัง เอาเรียวชาวคีเตอร์ครับผมมือใหม่ก็เห็นเวลากันนะครับ ถอดออกจาก กล้องจากพิมพ์มันได้เนาะครับเนาะครับผมนี่ครับผมสารนี่ ของเลี้ยไส้พวกนี้ครับผมนี่ของเลี้ยไส้พวกนี้เนาะครับเนาะ ว่าแต่เฮาใจจดใจจ่อบ่ทอครับผมแบบบ้านๆครับผมเฮาต้องมาประกบอยู่นี่ครับผมอันนี้มันลื่นเนาะครับเนาะเฮาต้องมีแนวประกบครับผมจึงมันจึงสิสวยงามกันได้เนาะวะ ค่อยทำค่อยไงค่อยไงดีกัน ผมเนาะใกล้สิเสร็จแล้วครับผมคือมาเพียงนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับผมถือว่าใช้ ถ้าขี่รถก็ถอยแล้วครับเนาะจะพึ่งถอยแล้วพี่น้อง ครับผมกำลังแรงใจถอยเนาะพี่น้อง ช่วยกันครับผม ถ้าขี่รถก็ถอยแล้วครับเนาะจะพึ่งถอยแล้วพี่น้อง ครับผมกำลังแรงใจถอยเนาะพี่น้อง ช่วยกันครับผม ว่าแต่เฮาใจจดใจจ่อบ่ทอครับผมไปนะครับเนาะครับผมเจ้าของหลาย ทักทายเพื่อนๆการสารกะตานะครับเนาะ ทักทายเพื่อนๆแบบนี้ครับผมเนาะแต่ไปนะครับเนาะครับผมเจ้าของหลาย ทักทายเพื่อนๆการสารกะตานะครับเนาะ ทักทายเพื่อนๆแบบนี้ครับผมเนาะแต่ พ่อได้ครับผมจะห้ามถอยเนาะพี่น้องเนาะช่วยกันครับผมนี่อาจจะดีกันเลย วันนี้